การเปลี่ยนราคาวุบแวบวุบแวบเนี่ยมันสามารถถ่ายเทได้เยอะ ถ้าไม่เปิดเผย ปรากฏว่า ไม่ว่าจะ 3,000 ล้านหรือ 6,000 ล้านหายไปเลยครับเงียบไปเลย การขึ้นราคา หลังจากนั้นไม่เคยมีการวัดสต็อกน้ำมันอีกเลยครับ กำไรของกิจการน้ำมันถึงเพิ่มจาก 20,000 ล้านเป็น 200,000 ล้านใน 3 ปีครับ ทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่หรือนั่งอยู่ที่บ้านนั่งใส่เสื้อแดงอยู่เป็นคนจ่ายทั้งสิ้นครับ รวมทั้งผมด้วย เราต้องเปลี่ยนทั้งระบบแล้วครับไม่ใช่เรื่องความรู้ เขารู้ทุกเรื่องครับในเรื่องนี้เพราะผมสอนเขาเองฮะ แต่ถึงวันหนึ่งที่มีอำนาจ วันหนึ่งที่มีเงิน เขาทั้งหลายจะลืมมันหมดครับเพราะถูกเลี้ยงดูที่นั่น ชีวิตผมอยู่ในการเงิน อยู่ในน้ำมัน เงินผ่านนี่ผมอยู่กับบริษัทซึ่งมียอดขาย3 ล้านล้านบาท 3-4 บริษัทครับ เราจะพบเลยครับ ถ้าผมไม่มีสิ่งที่ผมพูด ที่แล้วมา อสูรกายในตัวผมมันจะกลืนกินผมไปหมดครับ อสูรกายของความยโสโอหัง ความเห็นแก่ตัว ความโลภ การคดโกงการโกหก มันจะกลืนกินเราไปหมดครับ เมื่อไหร่ทำงานเนี่ยเราจะพบว่าอุปสรรคที่สำคัญที่สุดเลย อยู่ที่อสูรกายในตัวเรา ถ้าเราเผลอให้มันกลืนกินตัวเราไปหมดเราจะทรยศต่อพี่น้องคนไทยครับ เราจะภูมิใจกับความร่ำรวยตำแหน่งกำไรเงินทองที่เราได้อย่างเดียวเราจะลืมบุญคุณของ คนไทยที่ช่วยเหลือเรามาครับ ครับ ผมขอเล่าอีก1 นาที <laughs> เมื่อผมอายุ 40 ผมเข้าวัดครั้งแรก ผมธรรมดาผมไม่เข้าวัดนอกจากงานศพ เพราะผมมีความรู้สึกว่าในวัดนั้นวุ่นวายกับผมอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยได้เข้า ผมมีปัญหาบางอย่าง มีคนแนะนำผมว่าให้ไปพบท่านพระพุทธทาส ผมลงไปที่ชัยยาสุราษฎร์ของ กำนันสุเทพของเราเนี่ยครับ ไปที่ชัยยา ไปพบท่านพุทธทาส ผมไปถามคำถามท่านหลายอย่าง โชคดีในชีวิตมากครับ ผมได้คุยกับท่าน5 วัน 5 คืนครับ คุยกับท่านตั้งแต่ประมาณตี 4ถึง8 โมงเช้า5 วันฮะ ท่านให้ชีวิต ใหม่กับผมทีเดียว ในวิธีคิด แต่เราไม่มีเวลาเล่านะครับแต่ผมจะเล่าอันหนึ่ง ผมได้เรียนถามท่านว่า ท่านอาจารย์ครับ ศาสนาเนี่ย สอนคนให้พ้นทุกข์ด้วยปัญญาใช่ไหม ท่านบอกว่าใช่ ผมถามว่า ถ้าไม่มีทุกข์น่ะจะพ้นไหม ถ้าไม่มีทุกข์จะพ้นไหม ท่านตอบว่า สุข สมุทัย นิโรธมรรค ไม่มี ไม่เคยมี มีแต่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ตั้งแต่วันนั้นผมไม่เคยแก้ปัญหาคนยากจนแก้ปัญหาคนเจ็บป่วยด้วยการไปหาคนมีความสุขหรือคนมีเงินเลย ผมจะให้คนมีความทุกข์กับคนมีความทุกข์ช่วยกัน เพราะเขารู้จักมัน ท่านบอกว่าสุขสมุทัยนิโรธมรรคไม่มี เรามีความทุกข์จากเรื่องพลังงาน แต่คนที่ดูแลทั้งหมดเขากำลังมีความสุขครับ เขาจะไม่มีวันแก้ให้เราหรอกครับ เขาจะไม่มีวันแก้ให้เราครับ การแก้ปัญหาเรื่องพลังงานอย่าส่ง จากระบอบนี้กลับไปยังระบอบของ ข้าราชการ มันต้องกลับมาหายังคนที่มีความทุกข์ยาก การแก้ไขจะต้องกลับมาที่ประชาชนครับ เพราะเราเป็นคนมีความทุกข์ฮะเราจะแก้มัน เขามีความสุขเขาจะไม่แก้ให้หรอกครับ ขอภาพสุดท้ายนิดหนึ่ง ขอภาพสุดท้ายนะครับข้ามไปเลยครับ ครับ เพราะฉะนั้น ในเรื่องนี้ สำคัญมาก คราวนี้เนี่ยเราจะต้องสร้างกฎหมายที่กำจัดการโกงทุกชนิดออกไปให้ได้ ผมเคยเสนอในสภาผมเป็นสวอยู่14 ปี ไม่สำเร็จฮะมันไปครึ่งๆกลางๆ แล้วจะมาเล่า อันที่สอง เราต้องนั่งทู่ซีจ่ายเงินทั้งนั้นมีความทุกข์เพราะเราถูกผูกขาดฮะ ผูกขาดทั้งอำนาจรัฐผูกขาดทั้งธุรกิจรวมกันอยู่ที่นั่นหมด ต้องออกกฎหมายกำจัดการผูกขาดให้ได้ อันที่สามเราต้องรับรู้ได้รู้ความจริง ต้องมีองค์กรสารสนเทศอิสระของประชาชนฮะ อย่างนั้นเราไม่รู้เรื่องเลย ผมคนเดียวก็ทำไม่ได้ ผมคนเดียวทำไม่ได้ฮะ อีก 2-3 วันผมจะดุด่าเละเลย เป็นอย่างนี้ฮะเขามีเงินพร้อมที่จะให้ใครมาด่าแทนได้เยอะแยะไปหมดแล้วครับ อันที่สี่ เราต้องปฏิรูป FT ผมยืนยัน เพราะไม่ว่าจะทำอะไรจะโกงจะคอร์รัปชันจะทำอะไรผิดพลาดจะทำอะไรเกินฟุ่มเฟือยทุกอย่างค่าใช้จ่ายพวกนี้มันจะใส่อัตโนมัติเข้ามาใน FT แล้วมาเก็บเงินท่านที่บ้านค่าไฟฟ้า ผูกขาดฮะ ผมพูดจริงจังเลยในเรื่องนี้ เราต้องรู้มันจริงๆแล้วเรื่องนี้ ผมได้ให้ท่านรู้เรื่องของการกำหนดราคาสิงคโปร์ ให้ท่านได้รับรู้เรื่องการกำหนดกองทุน ว่ามันถูกใช้กันยังไง ถ้ามีโอกาสท่านต้องรู้มากกว่านี้ครับว่าสิงคโปร์คืออะไร ทำไมเรามีน้ำมันในประเทศเราถึงต้องส่งออก ทำไมเรามีน้ำมันในประเทศเราถึงจะต้องใช้น้ำมันแพงกว่าสิงคโปร์ ตลกมากเลย คนดูแลไม่อายหรือไงครับ มีน้ำมันอยู่ในประเทศไทยมีพลังงานอยู่ในประเทศไทยแต่ต้องใช้น้ำมันแพงกว่าคนสิงคโปร์ตลกมากเลย ประเทศสิงคโปร์ไม่มีน้ำมันสักหยดเลยครับยังใช้น้ำมันถูกกว่าประเทศไทย แล้วคนสิงคโปร์จะมาซื้อน้ำมันประเทศไทยยังซื้อได้ถูกกว่าคนไทยอีก โอ้โหมันอะไรกันใหญ่ ใช่ไหมครับ คนที่กำหนดไม่อายบ้างเหรอครับ เราต้องแก้ไขครับ ถ้าเราเลิกผูกขาดเราจะเห็นวิธีเยอะแยะ เราจะไม่มีการกินหัวคิว เราจะเห็นคนดีๆที่มีอยู่ในองค์กรต่างๆนะครับมีคนดีๆ ได้มีกำลังใจแต่สิ่งแรกก็คือจะต้องเอาระบอบนี้ออกไปจาก พลังงาน ครับ ขอบคุณที่อดทนฟัง ขอบคุณครับ แต่มันต้องแก้โดยท่านทุกคนครับแล้วก็ขอบคุณท่านที่ทำครับขอบคุณครับ
ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกัน